Hi กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับอย่ามาแอ๊บนะคะ
เทปด่วนเทปด่วน
เทปด่วนเทปด่วนนะคะ เพราะเป็นวงที่แบบเรานะ ชอบนะตอนนี้เลยนะคะนั่นก็คือวง
ALLDAY PROJECT ซึ่งจากที่เราเรียกครั้งก่อนนะคะ ต้องขออภัยเลยที่เรียกแอนนี่มูนกับยองซอสลับกัน
ถูก
มันเป็น signature ของเราไปแล้วนะคะจำหน้าคนไม่ได้อ่ะแล้ววันนี้นะคะ คือเขาแบบเดบิวต์แบบเต็มตัว
ถูก
แล้วนะคะ ก็คือเขาออกเพลงมาที่มีชื่อว่า
โอ้ยเครียด
Wicked แต่ว่าเขาปล่อยมา2คลิปด้วยกันนะคะ
เป็น ver A กับ ver B นั่นูเองนะคะ
ถ ก แล้วก็นะคะ ประกาศเป็นทางการแล้วนะคะ ชื่อแฟนคลับว่า Day One
Day one
ขอสมัครเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอสมัครเลยค่ะ ไม่พูดเยอะละ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นจ้างได
ถู ก
เรามาเริ่มกันที่ ver A ก่อนนะทุกคน
คืออยากรู้ว่ามันจะต่างกันยังไงวะ โอ้
โอ้โห
ตาซา เออ
เลิศ
ถูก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 เออเออ
เลิศ เลิศ
เออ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 
สิ่งที่ฉันรอคอยจาก The Black Label อ้าว
ถูก ตา
Wicked Wicked
เออ เฮ้ เออถูกถูกเฮ้เฮ้
เออเออ
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มูนถูกแล้วรอบนี้
อ่า ถูก
เลิศชีแรปได้
เออ เฮ้
เออ
อ่า เออ
นี่ ยองซอ ยองซอ
อ่า
วิชีเท่เหมือนกันนะ
จริง
Photo shoot
คือเฮ้
อุ้ย
อย่าเลียปากเอ้
มา
ย
มา
ถูก
เบลลี่
เออโอ้โห
โอ้
วิกเกเออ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 
เอ้ยเอ้ย
ถูก วิกเก
Wicked
วิกเกวิกเกเออเฮ้ย เออ
ว้าว โอ้ยไม่ไหวจริงๆกับหัวใหญ่นี้อะ
จริง เออ
มา
นี่เออเออถูกถูก
มา
นี่แหละเออเออเออ ถูก
อืม
เออ เฮ้ เออ เออถูก
Photo shoot เออ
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 ถูก เอออ่ะ
มา
ถูกเอ้ย
มา อุ้ย อุ้ย transition ลดมาก
เออ เลิศอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ว้าย
โอ้โห
ว้าย อ้า
โอ้ยดนตรีมีหลากหลายวะ โอ้ มาน้องบูนของพี่ โอ้โห
Photo shoot
ไบลี่ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
Photo shoot Photo shoot
เฮ้ย เฮ้ย
Oh my god
ย
Oh my god
เลิศอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาสรุป
โอเค
เราไปดู
เวอร์บี
เวอร์บีเอออุ้ยเวอร์เอลดมาก
จริงจริง เออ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 
อุ้ย เท่มากอะ
จริง
เฮ้ย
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 เออ
เออ
เฮ้เฮ้
ปัง
เออ อ่ะ
เท่จริงๆนะคะซานขนมนี้
อ่า
เก๋
อันนี้เป็น dance แบบเต็ม
ใช่ให้เห็นเต็ม
เออ Wicked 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 เออ มา
ๆมามูน
ถูก ถูกเสื้อคลุมหา มันต้องเท่แรปเปอร์มันต้องเท่อย่างนี้แหละ เฮ้ เออไอยองซอ
Photo shoot
โอ้ยผมลงแล้วเหรอวะ เออ เออ
มามามา
เออเออเออ เฮ้
Wicked, wicked,
เออ เฮ้ยเฮ้ย
อื
เออเออ
มา
เออ เอ้ย
ฉันได้จริงๆอ่ะ
ถูกอ่ะ
คือ มาน้อยแต่มานะ Photo shoot
เออเออ
ป้าป้าป้า Photo shoot
เออ
Photo shoot ว้าว มา
เออ
ยองซอ
คือชีแซบชีซ่อนความแซบอยู่ข้างใน เออ เฮ้เฮ้ อยากเป็นแฟนแรปเปอร์ว่ะ เออ
เอาจริงนะเซอร์ไพรส์กับเยมุน
จริง
ยายแอนนี่มูนคือถูก
เออ action
Photo shoot ฉันชอบท่านี้มากเลยอะ Photo shoot ยังมีแบบที่เต้นได้บ้าง พอเต้นได้บ้าง
ถูก เออ เฮ้
โอ้โห
คือเพลงมันโดนใจอีกแล้วว่า ฉันคิดว่าฉันนะ น่าจะชอบแนวของ Black Label แหละตั้งแต่ของเหมียวละตั้งแต่เพลงแรกเหมียวฉันชอบ
เออ เออใช่ใช่
มากเบส
อืม
หนักๆอะไรแหละ
ใช่ เขามี character ที่ชัดเจนมาก ฉันชอบฉัน
จริง
love ตรงที่แบบว่า เขาคง concept ที่ไม่เหมือนใครเลยอะ
คือมันดูแบบลงตัว
เซอร์ไพรส์ยายแอนนี่มูนแรปได้ คือฉันคิดว่าเออนางน่าจะมาแบบว่าเออ vocal อะไรเงี้ยแบบหนักๆอะไรเงี้ยสรุปชี
vocal เออ
all rounder ว่ะ
ถู
คือทำได้หมดว่ะ
ก จริง
เออส่วนพ่อใหญ่สองคนเนี่ยก็คืออยู่แล้วเนาะมาสายแบบ
แรปปะ
แรปเปอร์แบบ
ถูก
จัดๆอะไรเงี้ยเออ
จริงแต่พอจังหวะที่เขาร้องมันก็เสียงทุ้มเหลือเกินอย่างเพลง Famous นั้น เนาะ
แบบเลิศเลิศมากส่วนเยเบลลี่
อัน
คือเป็นสิ่งที่รอคอยเยเบลลี่ออกน้อยนะออกน้อยแต่ปึ้ง
โทเขาเก็บหมด
เออ
คือเหมือนทุกคนรู้อะ ว่าถ้าท่อนตัวเองออกอะ charisma ในส่วนตัวของตัวเองมันออกหมดทุกคนอะ
ใช่
มันแบบ คือแตกต่างกันหมดเลยเว้ยแต่พอได้รวมกันแล้วมันไปด้วยกันได้
เออ เออขนาดแบบเอาผ้ามาเต้นผ้ายังมีส่วนร่วมกับเบลลี่เบลลี่สามารถทำให้ผ้าผิวไปกับจังหวะ
เออ ถูก
shape ของเขาได้
อืมถูก
กูให้เลยอันเนี้ยตรงเนี้ย
คือถ้าเต้นมันดูเหมือนง่ายนะเว้ยเต้นอะไรไม่เยอะแต่มันแบบ groove ต้องเป๊ะ
เอ อ ยาก มันปึ้ง
เออ
มันปึ้งขนาดแค่เนี้ย ปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย
ชูชูชูอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ ก็มารอดูกันนะคะว่าเขาจะปล่อยอะไรมาอีก
อืม ถูก
วงนี้เป็นวงที่ แกกด favorite ไว้เลย
ถูก
คือมันเป็นวงที่เราจะต้องนะรอดูอะไรใหม่ๆที่เขาจะเซอร์ไพรส์เรามีความเลิศเลยล่ะเออ
จริง
The Black Label นะคะ
จริง
ขอให้
ดันดันนะคะดันดันนะ
ดันดัน keep keep นะคะอะไรแบบนี้เลิศเลิศไว้นะคะเออ
จริงจริง จริงนะคะก็นะฝากติดตามด้วยนะคะกับน้องๆวงนะ ALLDAY PROJECT นะคะ
ถูก
ก็สำหรับใครนะคะที่เป็น Day One เหมือนเรานะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ
เออ
ว่าคิดว่าที่เราพูดมาความจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าแนวโน้มเนี่ยน้องๆเนี่ยจะไปได้ขนาดไหน
เออเออ ถูก
มาดันๆช่วยกันนะคะนี่นะ
ถูก
สำหรับวันนี้นะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลความชอบส่วนตัวและความคิดส่วนตัวของเราสองคนนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ส่วนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจเรานะคะไว้ครั้งหน้าพวกเราจะมา react อะไรก็ฝากติดตามคุณด้วยนะสวัสดีพวกเราไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย